สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม แล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้นะครับวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 ซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับ ซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับ วันนี้ลาวพัฒนา นะครับ ก็ออกผลรางวัลเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาแนวทางมาแบ่งปันให้กับสมาชิกทุกคนในคลิปนี้นะครับผมสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ ตัวเจาะไม่เข้าเข้าแต่ตัวฟันนะครับ ก็คือเข้า5นะครับผม เข้า5นะครับ สายรูดก็ใครรูด5ก็ รับทรัพย์กันไปยินดีด้วยนะครับ วันนี้ก็ คำนวณไว้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยนะครับผมและใครที่สนใจ นะครับอยากจะเข้ากลุ่มไปรับแนวทางฟรีๆนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิป นะครับผม ลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปกดที่ลิงก์แล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนนะครับเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮง นะครับผมลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปเด้อนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผมอ่ะ แนวทางขออภัยแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ นะครับผมตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมวันนี้ นะครับ วันนี้ฟัน9กับ5นะครับตามนี้นะครับ ฟัน9กับ5สายรูดนะครับรูด9ตัวเจาะนะครับผมตัวเจาะ80 90 91 89 56 57 67 68นะครับ3ตัวนะครับ590 057 590 057นะครับตัวเน้นนะครับเน้นให้2หาง90กับ57นะครับ เน้น90กับ57 2หางนี้นะครับดูจากเลขท้ายของเลข3ตัว นะครับผมอ่ะใครชื่นชอบครับใครชอบนะครับดัน9กับ5ขึ้นมานะครับ ใครชอบพิมพ์เลข9กับพิมพ์เลข5ขึ้นมานะครับผมขอให้9ขอให้5มาครับวันนี้ลาวพัฒนา นะครับผม เนาะอ่ะแคปหน้าจอนะครับทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับมันมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับทุกคนนะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูล นะครับผมทั้งหมดทั้งมวลที่ อาจารย์เอามานำเสนอ นะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้น นะครับ ชอบค่อยตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับมันเป็นเพียงแค่ศาสตร์คณิตศาสตร์ตัวเลขเนาะทุกคนใครชื่นชอบตัวไหนก็ค่อยว่ากัน นะครับผมถูกผิดอย่างไรก็ต้องขออภัยกับ FC ไว้ด้วย นะครับผมเนาะ นะครับอ่ะขอให้ปังๆขอให้เฮงๆกันทุกคนนะครับ สองทุ่มครึ่งมาลุ้นกัน นะครับผม โอเคเจอกันในคลิปต่อไปนะครับรวยร่ำรวยๆกันทุกคนเด้อ